สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าฉันไม่ช้าหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลไหลมาจากไหน สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลไหลมาจากไหน สตรีมใน YouTube ทำไมมันไม่เหมือนเดิมวะ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันอะไรยังไง สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทำไมเสียงมันค่อยชัดอะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม ไม่รู้ว่าฉันไม่ฉัน ก็จังไดวะ